ฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากปิดล้อมชุมชนชาวเมียนมาในอำเภอแม่สอดจับแรงงานเถื่อนกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะที่เตรียมหลบหนีเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดฝ่ายทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกอำเภอแม่สอดจังหวัดตากส่วนที่กำลังกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าปิดล้อมชุมชนเมียนมาบริเวณชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอดพบชาวเมียนมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนไม่มีเอกสารเข้าเมืองจึงควบคุมตัวส่งไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเพื่อทำประวัติและเตรียมผลักดันออกนอกประเทศทั้งนี้มีการร้องเรียนจากชาวบ้านในชุมชนว่าชาวเมียนมาเข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างอยู่ในที่ดินของชาวบ้านและส่งเสียงดังรวมทั้งโจรกรรมทรัพย์สินนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งค้ามนุษย์ส่งแรงงานไปยังต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลสอบสวนเจ้าของที่ดินที่ให้ชาวเมียนมาพักพิงต่อไป